โอเคขออ่าก็คือ cite อันที่เป็นหนังสืออันที่สองนะแต่ว่าจริงๆ อันที่สองมันมีอยู่ในเว็บ PubMed อยู่แล้ว ง่ายสุดก็คือ copy PubMed ตรงนี้ แล้วก็ไป paste ในเว็บธรรมดาเลยปึ๊บแล้วก็กดตรงนี้ save to Zotero มันอาจจะเป็นรูปหนังสือ ก็กดไปเฉยๆ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราต้องการ enter จบ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ หรือว่าอ่ะถ้าอีกวิธีหนึ่งง่ายกว่าเดิมเลย ถ้าไม่อยากก๊อปเว็บไปเจอแต่ละอันเอาให้ Chat GPT ช่วย เรามี citation อยู่แล้ว จะไปหามาจากไหนก็ได้ หรือเอาจากเนี่ยตรงเอกสารหมายเลขสองที่เคยทำไว้ให้เนาะ แล้วก็ก๊อปทั้งหมดนี้เลยปึ๊บ แล้วให้ Chat GPT ช่วย ก็คือมาที่ Chat GPT แล้วก็ paste อันนั้นลงไป แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เพิ่มนิดนึงว่า "Can you create R I S of this book for me?" ปึ๊บ paste ลงอย่างนี้ปึ๊บ enter อ่ะมันก็จะได้ output ออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ copy code นี้ไป แล้วเอามาใส่ที่ Zotero ก็มาที่หน้า Zotero เนาะ มาที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการอยู่นี้ แล้วก็กดไฟล์ แล้วก็ import from clipboard ปุ๊บ มันก็จะได้นี่ขึ้นมาจบเรียบร้อย แค่นี้แหละ